โอเคนะก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะแบบเออมาเล่นเป็นน้องเอ่อยูรินะครับผมซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตใหม่นั่นเองครับจริงๆมันออกมาน่าจะได้ประมาณสองวันสามวันแล้วมั้งแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปนะครับพอดีว่ามันเป็นการสอบวันสุดท้ายพอดีเลยก็คือแบบน้องเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับถ้ามองดูดีๆนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นจังได โอเค เหี้ยเข้าเกมมาแล้ว ทีมหญิงสี่บอกไว้เลยเว้ยเกมเนี้ย เนี่ยคือผู้หญิงสี่คนเลยเว้ย มันจะรอดเปล่าวะเกมเนี้ยตอนแรกคิดว่า ผีตัวอะไรวะ ผีพายเปล่าวะ อันนี้เป็นน้ำอ่าเราจะไม่สับสนนะครับว่าอันไหนเป็นน้ำอันไหนเป็นอะไรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรอดเปล่าวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เจอทูบเจอทูบ เอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะตรงนี้เดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเผื่อมันมีเผื่อมันมี นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ขาดแค่ตะปูแค่นั้นเอง เฮ้ยเฮ้ยมันจะคุณภาพขนาดไหนวะเนี่ยไอเกมเนี้ย อันไหน มันมีเพื่อนที่เจอผีแล้วเหรอวะมันไม่มาร์คผีให้กันเลยนะเนี่ย แล้วก็เปิดตรงนี้ให้เพื่อนเล่นดีกว่า เฮ้ยเจนโดนแล้วว่ะ อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย เอ้า เป็นที่ไหนกูเป็นที่เครื่องวะเนี่ย อ๋อได้แล้วได้แล้ว เอ้ยอันนี้เป็นยาเดี๋ยวทิ้งไว้นี่ เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แล้วกัน มาเปิดเครื่องนี้ ตรงนั้นก็มียานะ ใครมาเปิดไปวะ เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ เอ้ามันตายตรงไหนวะ เครื่องนั้นพร้อมสวดเรียบร้อย เสียงคุ้นๆว่ะผมว่าผีพรายแน่เลยว่ะ อยู่ไหนวะ เสียงมึงเฮือเฮืออยู่ไหนวะเนี่ย ไหนวะ เสียงมันแบบเออมันมันได้ยินเสียงมันอยู่นะ ตรงนี้มีกล่องพิธีอยู่ เอ้า อีนี่ฟื้นอีนี่ตายเอ้าสรุปโอ้ยทีม นี่เล่นคนเดียวให้มันได้อย่างนี้ แต่รอก่อนอันนี้น่าจะเป็นตะปูปะ สวยเลย เป็นตะปูเดี๋ยวเรายืนเครื่องนี้ก่อนเลย เฮ้ย มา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 ผีพรายจริงด้วย ผีพรายจริงด้วยเกมเนี้ย มาแล้วมาแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูก็เก็บ stamina ไอ้นี่เลย มัน fade มามัน fade มา ไปไหนวะน่ะ เอ้าเหี้ย fade เลย สูตรไหนของมันวะน่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรอวะ เชี่ยมึงใจดำมันเกินไปวะ แล้วมันก็ไม่มีตัวสวดนะเว้ยเดี๋ยวเราไปเก็บเพื่อนดีกว่า เราว่าเราไปเก็บเพื่อนดีกว่า มีน้ำตรงนี้นะ มันไม่เจอวะ อ๋ออ๋อมันมีคนเก็บแล้วมีคนเก็บแล้วเดี๋ยวกูล่อเองเดี๋ยวกูล่อเอง มันไม่เห็นวะ อ๋อมันล่อเพื่อนอยู่มันล่อเพื่อนอยู่สรุปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนฟื้นคืนชีพแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย มันไม่เห็นว่ะ เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มันตีแรงยังวะ เชี่ยแค่นี้ก็ตีโดนเหรอวะเนี่ย มันตีใกล้ไม่ได้เหรอวะตัวนี้ โอ้ยโอ้ยร้องร้อง ไอ้เหี้ยกูจะ อะไรวะเนี่ย เติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน อ่ะ ไปไหนของมันอีกวะเนี่ย เฟดไปไหนของมันอีกวะเนี่ย อ่ะมันตีใกล้ไม่ได้กูก็เล่นอยู่อย่างเงี้ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเล่นอะไรเล่นอะไรอ่ะอ่ะ เอามันตีใกล้ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเคมันตีใกล้ได้ด้วย ไอ้เหี้ย เกรียนสัตว์ ตีใกล้ก็ได้เหี้ยตีไกลก็ได้เย็ดเคเอ้ย กูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย เกินไปเอ็นมันปรับหน่อย ตีไกลก็ damage ไม่ใช่น้อยๆเหี้ยอย่างกับตีเป็นข้อเลย ตีลงเป็นกิโลเลยเย็ดเค กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เออชุบตรงนั้นชุบตรงนั้น ปั๊มเลือดก่อนก็ได้ ไอ้เหี้ยตีทีลงเป็นข้อตีไกลเป็นกิโลไอ้สัตว์ โคตรจะเกรียนเลยตัวมึงเนี่ย มันเจอแล้วมันเจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยวเราต้องหายาก่อนเดี๋ยวเราต้องหายา ยามีป่าวะ มันโซนฝั่งนู้นป่าวะ ไม่แน่ใจวะ แต่ว่าตรงนั้นนะมียาถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าเพื่อนแม่งไม่ ไม่เอาไปเล่นนะเว้ย ไอ้เหี้ยเสร็จเพื่อนหมด เสร็จเพื่อนหมดยา เครื่องตัวนี้ก็แตกเรียบร้อย เราต้องปั่นแล้วว่ะไม่ว่ายังไงเราก็ต้องปั่นแล้วป่ะ ไอ้เหี้ยมันจะต้องมาทำส้นตีนอะไรเนี่ย โอ้ยสัตว์ กูก็วิ่งแล้ว ตายเหี้ย เฮ้ยมันตายสวยจังวะ โอ้ยเหี้ยตีไกลก็ได้ตีใกล้ก็เจ็บไอ้สัตว์เอ้ย เกินโกงเกิน ไปแล้วไอ้เหี้ยสำหรับคลิปเนี้ย